ไม่ถึงว่าไม่ถึงว่ากินอันนี้ไก่ไม่ถึงว่าไม่ถึงว่ากินอันนี้ไก่มาจัจดเว็บเนาะเขาเทียเยเท่ยงแะ้วจะเจียวด้วยเขาเที่ยง กินกันตยายนไหมาอร่อยปาอหพเขากินน้ก่อนอืน้ก่อนรลายุ่งาก็เยอะบ่อเยบ่บ่อยาแกิ้เลือดคนกินเลือดปากินเหะกินกตบยายนไหมอร่อยปาอืัพดเขากินน้ก่อนนก่อนนี้หน,น่อยเก๊ก voilà like ็กิน

เก่บแป้บกแปบจากรมแห้งเสรแห้งกลเมากเลยไม่ถึงว่าไม่ถึงว่ากินอ้ไก่

จ้ะมันจะแบบนะเนาะเขาเทียงนะแล้วยึดยวเลยเขาเทียงจบแฝงจาแลกจ้แสำแห้งทำแห้งตัวจฝบมากเลย อ๋อน่มมากนนะอืเจ็บแสบเจ็บแสบจ้ะแฉ่งแห้งตัวเจ็บมากเลยจ้ะเจ็บแสบเนาะเขาเทียงนะเนีบเจียวเลยเขาเทียง

嗯，嗯，看我，玩一玩。